สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรวุฒิ บุญมี ในคลิปที่แล้วได้เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการบังคับคดีในคดีอาญา และก็คดีแพ่งต่างกันจั่งใด ซึ่งในคดีแพ่งนะผมเคยเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับการบังคับคดี การยึดทรัพย์ การอายัดสิทธิเรียกร้องนะครับ ในคลิปก่อนๆ น่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการบังคับคดีในหัวข้อใดก็สามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาในการเว้าค่อนข้างที่จะโดนครับ เพราะว่าเรื่องการบังคับคดีเนี่ย ถ้าเกิดจะใช้เวลาเรียนเนี่ย ใช้เวลาเรียนเป็นเทอมนะครับ บ่สามารถที่จะเว้าให้รายละเอียดทุกอย่างในเวลาอันสั้นได้ คลิปก่อนนี่ก็เว้าว่าจะเว้าสั้นๆ ก็ปาไป 14 นาทีครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ ผมเลยตั้งหัวข้อบ่ได้เกี่ยวกับกฎหมายโดยตรง ตั้งหัวข้อว่า ธรรมะ ธรรมะนะครับ นำมาซึ่งหลักกฎหมายนะครับ ขออนุญาตให้ความหมายคำว่าธรรมะนี่ ในส่วนตัวผมนะ ผมให้ความหมายคำว่าธรรมะก็คือธรรมชาติของตัวเฮา ตัวของคนนี่แหละ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ในตัวของคนนะครับ จิต ความคิดคนเฮา สังขาร การปรุงแต่งก็มีเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนะครับ ซึ่งตถาคตเฮาได้บัญญัติศัพท์คำว่าก็คือขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะครับ ซึ่งธรรมะในของธรรมะธรรมชาติของแต่ละคนนี่ก็มีส่วนคือกัน คือมีความอยากบ่อยากคือกันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันในลักษณะของสังคมนะ ประเทศต่างประเทศก็จะมีลักษณะสังคมต่างกันนะ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ประเทศแถบ <coughs> ชาวมุสลิมเนาะ กฎหมายอิสลามนะครับ เพิ่นก็จะมีกฎหมายชารีอะห์นะครับ เป็นกฎหมายศาสนากับกฎหมายสังคม กฎหมายคนเนี่ยเป็นกฎกฎเดียวกัน มีความเคร่งครัดนะครับ เฮาอาจจะได้เบิ่งข่าวเนาะว่ากฎหมายชารีอะห์นี่ โอ้โห เพิ่นลงโทษรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวหลายช่วงนะครับ เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น เนื่องจากว่าที่มาของสังคมเพิ่นครับ ในอดีตครับ เพิ่นอยู่ทะเลทรายนะ มีการเดินทางดุนะครับ เพิ่นก็เลยต้องมีแมส มีผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุม ผู้หญิงเพิ่นจะใส่ผ้าคลุมเพื่อป้องกันหลายอย่างครับ หนึ่งในนั้นอาจจะมาจากการป้องกันเกิดอาชญากรรมในการเดินทาง บ่ให้มีการข่มขืนกระทำชำเรากัน แล้วผู้ใดเฮ็ดอิหยังก็มีการลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อป้องกันให้สังคมอยู่อย่างสงบ ซึ่งกฎกฎนั้นก็เฮ็ดให้ชาวมุสลิมหรือว่าศาสนาอิสลามก็ดำรงคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สองกฎหมายที่คนเรียนกฎหมายหรือว่าสากลเพิ่นจะเว้าถึงกันเป็นพิเศษคือกฎหมายคอมมอนลอ กฎหมายซิวิลลอนะครับ ผมขออนุญาตบ่ได้เว้าถึงกฎหมายอื่น เนื่องจากว่าสังคมส่วนมากเพิ่นให้ความสำคัญกฎหมายสองกฎหมายนี้คือกฎหมายคอมมอนลอ กฎหมายซิวิลลอ เนื่องจากว่าเป็นหลักกฎหมายสากลเนาะ เดี๋ยวจะเว้าสู่ฟังคร่าวๆนะครับ ในช่วงที่ตถาคตนะยังดำรงพระชนชีพอยู่นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงสมัยกรีกต้นๆนะครับ ก็จะมีนักปราชญ์คนหนึ่งก็ชื่อ <laughs> สับสน ชื่อว่าทาเลสนะครับ ทาเลสเขาเจ้ายอมรับว่าเป็นนักปรัชญาคนแรกของโลกคือทาเลส เพิ่นก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากน้ำ ว่าซั่นว่านะครับ หลักๆตัวนี้ก็สินำมาซึ่งหลักกฎหมาย ซึ่งเฮาก็รู้จักกันว่ากฎหมายธรรมชาติ <laughs> เพิ่นก็มองว่า โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มีพระผู้เป็นเจ้าได้บันดาลไว้ กฎทุกกฎอิหยังที่มีขึ้นมานี่ มีขึ้นมาได้ แต่ว่าจะไปขัดกับหลักของพระผู้เป็นเจ้าบ่ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งกฎนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่สมัยกรีกมาจนถึงสมัยโรมัน สมัยโรมันนะครับ ก็จะ กรีกนี่จะเป็นนักคิด โรมันจะเป็นนักรบ นักสร้างครับ โรมันนี่นอกจากเพิ่นจะเป็นนักรบแล้ว เพิ่นก็ยังเป็นนักสร้าง สร้างหลายอย่าง นอกเหนือจากนั้นคือสร้างกฎหมาย กฎหมายที่สำคัญที่เฮารู้จักกันดีคือกฎหมาย civil law หรือกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะครับ ถ้าเกิดผู้ใดเป็นคอหนังก็จะได้ โอ้ เห็นหนังหลายเรื่องเนาะ จูเลียส ซีซ่า <laughs> เคยเบิ่งบ่ครับ เรื่องโคลอสเซียมเนี่ยต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสมัยกรีก สมัยโรมันนะครับ ในช่วงสมัยโรมันครับ ก็จะมีช่วงหนึ่งเนาะ ที่โรมันเพิ่นเรืองอำนาจครับ เพิ่นก็ไปกวาดต้อนคนที่แพ้สงครามมาอยู่ในโรมันนะครับ ก็จะมีสองชนชั้น ชนชั้นปกครองกับชนชั้นใต้ปกครอง บัดนี้กฎหมายมีแต่กฎหมายในชนชั้นปกครอง ผู้อยู่ใต้ปกครองบ่มีกฎหมายควบคุม ก็เลยมีการต่อสู้กันเพื่อให้ได้มาซึ่งกฎหมายของชนใต้ปกครองนะครับ นำมาซึ่งกฎหมาย 12 โต๊ะนะครับ กฎหมาย 12 โต๊ะก็พัฒนามาจนกลายเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษร หรือประมวลกฎหมายซึ่งเฮาก็รู้จักกันดีในปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นผ่านไปครับ เข้าสู่ศตวรรษที่ 5 ปี ค.ศ. 476 มั้งครับ 476 ครับ อาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ก็ล่มสลายลงมา เกิดการเรืองอำนาจของศาสนาคริสต์ คริสตจักรเกิดการเรืองอำนาจขึ้นมา เพิ่นก็เลยนำกฎหมายธรรมชาติมาประกอบเข้ากับหลักกฎหมายศาสนานะครับ ก็เกิดเป็นช่วงที่อาณาจักรต่างๆ ที่เคยอยู่ในโรมันก็แตกออกไปเป็นระบบกฎหมายระบบฟิวดัล เกิดประเทศที่เรืองอำนาจมาคือประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษเพิ่นก็สร้างกฎหมายกฎหมายหนึ่ง หลักกฎหมายคือกฎหมายจารีตประเพณี หรือว่า Common Law เพิ่นก็ปกครองประเทศของเพิ่น พอมีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บ เพิ่นก็จะส่งคณะนักกฎหมาย ผู้พิพากษาไปตัดสินปัญหาที่อยู่ในประเทศ ที่อยู่ในอาณานิคมของเพิ่นนะครับ สร้างเป็นกฎหมาย เอิ้นว่ากฎหมาย Common Law นะครับ คอมมอนลอนี่กฎหมายจารีตประเพณีนี่ก็มีลายลักษณ์อักษรคือกัน เพียงแต่ว่าเพิ่นจะถือเอากฎหมายที่เป็นจารีตที่เพิ่นเคยตัดสิน ผู้พิพากษาเคยตัดสินมาแล้วมาเป็นหลักในการปฏิบัติ มาเป็นหลักในการตัดสินคดีนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นในสังคมของแต่ละสังคมที่ต้องการหลักมาควบคุมคนนะครับ ก็มาจากนะครับ มาจากธรรมชาติของคนนี่ครับ ธรรมชาติของคน หรือว่าธรรมะครับ นำมาซึ่งกฎหมาย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลง แปรเปลี่ยนได้เสมอ แล้วก็บ่ได้มีความถูกต้องตรงกัน บ่ได้มีความถูกต้องเสมอไป ยกตัวอย่างเช่น อริสโตเติล ในสมัยนั้นเพิ่นก็บอกว่า ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่ในสุดท้ายแล้วก็ฮู้ความจริงว่า โอ้ โลกเฮานี่ล่ะไปหมุนรอบดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์น่ะเป็นศูนย์กลาง เฮาบ่ได้เป็น โลกบ่ได้เป็นศูนย์กลางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าสู่ฟังมานี่ก็จะมาเกริ่นเข้ามาสู่เนี่ยครับ สุดยอดของเอกลักษณ์ของตถาคตเฮาก็คือคำเว้าของพระพุทธเจ้าเป็นอกาลิโก ถูกต้องตรงจริงบ่จำกัดกาล แม้เวลาผ่านมา 2,566 ปีครับ คำสอนของพระองค์ก็ยังถูกต้องตรงจริง เฮาสามารถตรวจสอบได้ในขณะนี้ ในวินาทีนี้ครับ สามารถตรวจสอบได้เลยว่าคำเว้าของพระพุทธเจ้าจะบ่ขัดกันเอง ถูกต้องตรงจริงนะครับ เดี๋ยวผมขอฝากไว้ก่อน พระธรรมคือพระพุทธ สิ่งที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าคือพระธรรมคำสั่งสอนที่ออกจากปากของตถาคต ตถาคตเพิ่นเน้นเลยครับว่าให้ฟังแต่คำของเพิ่น เนื่องจากว่าคำของเพิ่นเท่านั้นนะครับ ที่เป็นอกาลิโก ถูกต้องบ่จำกัดกาล คำเว้าของสาวกก็อาจจะมีผิด มีเพี้ยน มีพลาดได้นะครับ เพราะว่าการเว้าของตถาคตนั้น ท่านกำหนดสมาธิทุกครั้งที่เว้า เพราะฉะนั้นแล้วคำเว้าของตถาคตจะบ่มีการขัดแย้งกันเองนะครับ เฮาลองสังเกตเบิ่ง ผมขออยากจะเล่าสู่ฟัง อยากจะเน้นคือบทสวดปฏิจจสมุปบาทนะครับ อันนี้มันอาจจะตัวน้อย ลองไปเสิร์ชหาใน Google นะครับ อันนี้ผมก็ก๊อปมาจากพุทธวจนะสถาบันนะครับ พุทธวจนะก็คือคำเว้าคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงนะครับ บ่ได้เป็นลัทธิที่เกิดขึ้นใหม่แต่อย่างใดครับ ผู้ใดสนใจก็ลองไปเสิร์ชหาใน Google อันนี้ผมก็ก๊อปเพิ่นมา ขออนุญาตก๊อปเพิ่นมา อยากจะเผยแพร่พระธรรมคำสอนครับ หลักสำคัญของปฏิจจสมุปบาทก็คล้ายๆ อริยสัจสี่ครับ เป็นสิ่งที่ขยายสมุทัยว่าเหตุเกิดทุกข์เกิดขึ้นย้อนอิหยังครับ อันนี้ก็เวลาก็ผ่านมา 9 นาทีแล้ว <laughs> ทีแรกว่าจะเว้าบ่เกิน 5 นาที ก็ขออภัยใช้เวลาโดนนะครับ ก็สุดท้ายเนาะก็ขอฝากไว้ วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาครับ เป็นวันที่สำคัญของชาวพุทธนะครับ ขอให้เฮาได้มาศึกษาคำสอนของตถาคต พระ พระองค์นะครับ ที่อยู่ในใจของเฮา ที่เฮาไปปฏิญาณตนว่าเฮาเป็นชาวพุทธนะครับ เฮาก็ต้องมาศึกษาว่าพระองค์สอนอีหยัง แล้วเฮาจะได้ฮู้ว่า อ๋อ นี่แหละครับ ที่เพิ่นสอนก็บ่ได้อยู่ไกลจากตัวเฮาเลย อยู่ที่ใจเฮานี่แหละ ถ้าเกิดเฮาศึกษาตามที่พระองค์สอนได้ เฮาก็จะพ้น เฮาก็จะอยู่ในโลกที่มีแต่ความทุกข์ได้อย่างบ่เป็นทุกข์ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ <laughs> เวลาผ่านมาเกือบ 10 นาทีแล้ว ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังน่าสนใจ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยใช้เวลาโดนไปหน่อยครับ สวัสดีครับผม